สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Meh Off กกอกนะคะ ต่อไปนี้เราจะมาดูนะคะ การทำอะไรนะ
ยำค่ะ
เขาเรียกว่ายำใช่ไหมอิสระ
ภาษาเหนือเรียกยำ
ก็ สวัสดีค่ะ
เอานี่ยังไม่ได้ยำ
ช่องป้า
ยัง
ไม่เพิ่นให้เอามาเป็นตัว
โอ้
เพิ่นจะทำยำให้
กำลังเลย
อ่า
ดูตอนนี้เลย
โอ้โห
เพิ่นบอกว่าเอามาฉีกฉีก
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดเราจะได้เห็นวิธี แอบขโมยสูตร
พริกก็เป็นพริกทางเหนือด้วยนะที่แก
นี่นะ
จะจะไม่พริบกระ
เอามา
เอ้า
ตาเลยนะ
ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนบ้านเราเหรอ
ไม่เหมือน
เอา
เอาพริกเหนือที่ใส่ลาบก็ลาบเหนือ
ว่าไป เหรอ
จะมีคนละกลิ่นกับของเรา
เหรอ
คนละรสชาติกัน
โอ้เหรอ
อืมพริกนี่ก็ไปปรุงใส่อย่างอื่นก่อนใช่ไหมไม่ใช่พริกแล้วก็คั่วตามสดๆเหมือนเรา
ไม่ใช่ เขาปรุงเขาต้องปรุงรสก่อน
อืม
ครับอ่า
อ้าวเริ่มตั้งแต่เครื่องปรุง
เริ่มต้นเริ่มต้น
เริ่มตั้งแต่เครื่องปรุงในพริก
ยกหม้อออกมา
อยากรู้
หม้อนั้นก็จะมีนะคะ อิสระ เดี๋ยวเอาออกก่อนก็ได้
อุ้ยมีอะไรบ้างในหม้อโอ้โหมี่น้ำด้วย
ดูก่อน นี
น้ำซุปนั่นแหละ
น้ำซุป
เหรอ
อ่ะ ต้มไก่มานะคะ
อันนี้ผักอะไรนี่
ผักแพรว
ผัก
ผัก
ล้างเรียบร้อย
แพรว
แพรว
แล้วล่ะ
อ๋อผักแพรว
ผักแพรวบ้านเราค่ะ
โอ้หอมเลยนะคะ หอมเลย
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยเด็ดซ่อมอีกรอบนึง
อันนี้ผักแพรวนะครับ ผักแพรว
ทางเหนือก็เรียกเหมือนกันใช่
ใส่แล้วหอม
ผักไผ่
ไหมคะ
ผักไผ่
อ๋อ
ทางเหนือเขาเรียกผักไผ่
คนละอย่าง
อันนี้น้ำซุปนะครับ
แพรวกับน้ำซุป
น่าอร่อย
ครับอืมเก็บไว้ก่อน
อิสระเดี๋ยวแม่ปัดออกก่อนมาเอามาปัดก่อนเป่าออกฝุ่น
เสกคาถาใส่แล้ว
เป่ามนต์นะ
อืมเสกคาถา
อร่อยมาก
เออ เสกคาถาใส่แล้ว
อ่า
อร่อยแน่
อร่อยมาก
นี่เขาเรียกว่าผักไผ่
อันนี้เราจะผสมเข้าไปทีหลังนะครับ
ผักแพรว ใช่
เอ่อ
เอาเอามือยียีเอาบอกเอามือ
เดี๋ยวค่อยเด็ด
เด็ดเด็ดเด็ดโอ้เด็ดใส่นะคะ
เด็ดเด็ดเด็ดใส่ครับผม เราเราจะไม่ทำเยอะนะทำแค่ครึ่งเดียวนะทำแค่ครึ่งเดียว
หืมแล้วแต่
เอาไว้เอาไว้ฉีกกินด้วยนะครับ
โอ
โอเค
้
อ่า
ทำไมไม่เอาอันตัว
ๆแค่ แค่สาธิตให้เรารู้
อันนี้ก็คือไก่
ใหญ่ๆ
สูตร
นี่คือไก่
เดี๋ยวเอาอันบานใหญ่นะมาลองไก่นะมันจะสีกสบาย
นี่คือน้ำพริก อ๋อไม่เดี๋ยวฉีกใส่ตรงนี้ครับ
บ้านใหญ่ คนจะสิกใส่หม้อ
เนอะ
ครับผม
และตัวที่วางอะกลัวมันตก
อ่าเอามาลองก็ได้อ่ะ
เอออันอันใหญ่ๆนะ
อ่าเอามาวาง
เรากำลัง
ถาดข้าว
อ่า
เอาไม่มี
นะ
อ่า
ที่เช็ดสู้เนาะ เอารองไว้ก่อน
อ่า
ตอนนี้เราจะมาดู
เพราะเรามีถุงอยู่เนาะอิสระเออ
คุณอิสระเขา ยำไก่ให้เราดูนะคะ
ดูยำไก่ข้นนะคะ
เราจะเขานะคะ เพราะว่าเราเคยกินแต่ซว้าไก่
โอ้โห
ตอนนี้กินยำไก่
ตัวไก่ก็มันมันเป็นบ้านเราไม่ใช่อยู่เหนือ
โอ้ ครบหมดอิสระนะคะอุปกรณ์
ชาติ
อ่ะเหนือเหนือแกงน่ะ
ชาติเหนือนะคะ เป็นอาหารเหนือนะคะ
แกงอาหอยก็ยังอร่อยอีก
แดงเอาหอยอีกยาย
รสหนึ่ง เออแกงอาหอยน่ะพี่นวลแกงน่ะ
ทำอาหารเหนือให้เราได้ชิมลิ้มรสนะคะ
เพื่อนอยู่ลำพูนนะคะ
อ่า
อือ ม
เอ้าเออมันแยกอะไรไป
เห็นแล้วก็น้ำลายหยดติงๆเลยนะคะ
ผมล้างมือแล้วนะเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วนะครับ
อ่าอุ้ย
confirm ค่ะยำไก่สละอร่อยน่านนะครับ เจนิดบอกแล้วนะครับ
จะได้ชิมจะได้ชิมเนาะ
confirm ว่ายำไก่อร่อย
ไม่จะเด็ดให้
แล้วก็วิธีการก็คืออันดับแรกเราจะต้อง
ไม่รู้พ่อทำเปื่อยหรือเปล่าอ๋อ
ฉีกโอ้เปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้ว
โอ้เปื่อยมากเลยนะคะเปื่อยดีมากเลย
นะฮะ เนี่ยครับ เราจะแยกออกมา
ได้ที่แล้ว
อือหือ
แยกเนื้อแยกกระดูก
โอ้โห
ต้องเอาเหมือนต้องต้องทำให้เหมือนอิสระว่านั่นแหละเอามาเป็นตัวตัวๆนะคะ
อ่ะ เอาไปเรียกไอ้พวกนั้นมาสิ
หึ
ไปเรียกไอ้พวกนั้นมาสิ ให้มันเอาไปไกลๆ
ไหน อ๋อ
รู้แล้ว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 
รู้แล้วรู้แล้วอ่าแยกเนื้อออกมานะคะ
อ่านี่นะครับ เราต้องฉีกนะครับ
อืม
ห้ามสับนะครับ เราต้องฉีกนะครับ เอ่อกลยุทธ์เราต้องฉีกนะครับ
อืม
แล้วรสชาติเค็มมันจะเข้ามาเยอะนะครับ
เหมือน เหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอ่า
อ่า แล้วรสชาติความเข้มข้นมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ถ้าเราฉีกนะครับ
นี่นะคะแม่ออฟก็ได้ช่วยนะคะ อีกทางหนึ่งเด็ดผัก
อ่า
ค่ะเด็ดผักเป็นแต่เด็ดผัก
แม่ออฟช่วยเด็ดผักนะคะ
อ่า
เออเด็ดตรงกลางนะมันจะอร่อยมันหอมนะ
อืม นี่ครับ
เด็ดตรงกลางมันด้วยเออ
ก็คือเคล็ดลับเคล็ดลับของยำไก่ทางเหนือคือต้องฉีกไก่นะฮะต้องฉีกไก่
ต้องฉีกไก่ให้เป็น
อ่า
นะครับผม
ชิ้นสวย
ภูไทยก็สีไก่เหมือนกัน
ฉีกเหมือนกันใช่ไหม
เอออ่าคนไทยนะเขาจะสับสับภาคกลางน่ะสับ
อ๋อ ใช่ ก็คือเมื่อวานเมื่อวานสั่งแม่ออฟต้มไก่ก็คือ
มันไม่อร่อย
เราก็กลัวมากเลยกลัวจะสับต้มมาเป็นเป็นเป็นถ้วยถ้วยหม้อหม้อมา
มันมันไม่อร่อยเนาะ
ๆเลยเลยสั่งไปเลยห้าม
ไม่ใช่แล้วก็บอกว่าให้ต้มเป็นตัวนะแล้วก็เอามาฉีกเอา
ให้มาเป็นตัว อืม
เนี่ยครับ นี่ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยผมเป็นเด็กนะ ลูกคนเล็กจะได้กินตรงนี้มันอ่ะ
โอ้
อ๋อ
อ่า
เขาเรียกว่าขาขาใหญ่ขาโอ้ยขาองขาอง
อ่าขาอุ้ยขาอุ้ย
ขา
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 ต้นขา
โอ้ย
อุ้ยมันอ่า
ต้น
อุ้ยเออใช่
กินขาต้น
ขาต้น
อะ แล้วพ่อพ่อกับลูกคนโตจะแย่งอันนี้กัน
เออ
ว่านเราจะแย่งตับนะ
แย่งตีนกัน
ว่านแม่จะแย่งตับถ้าถ้าลูกคนเล็กจะได้กินตับ
เออเนาะกินหัว
เออ
ตับกับ
ไม่
กินตับ
หัว
แต่แต่แต่ถ้าเป็นตับเนี่ย เขาจะไม่ให้กินนะ เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่ากินตับจ้างไหลกินไตจ้างลืม หมายถึงว่าเอ่อมันเป็นของดีๆอ่ะเอ่อผู้ใหญ่
เอา
เหมือน
เขาจะไม่ให้กิน
เหมือนเหมือนอ่า
โอ้ฉลาดฉลาดฉลาด
เหมือนอ่า
โอ้โห
ไส้ปลาคอเนี่ยเนาะเขาบอกว่าอย่ากินนะมันหนาว
เออ
อืม
แล้วให้ผู้ใหญ่กินใช่ไหม
เอออ่าตีนมันนี่ก็อย่ากินนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเขี่ยหาผัว
เด็กๆเด็กๆจะไม่ได้กิน
แต่บ้านเราบอกว่าอย่ากินนะ
ว่า
เขาบอกว่าตัวหนังสือจะไม่สวย
กึนนะมันปึก
ถ้ากินตีนมันเนี่ยตัวหนังสือจะไม่สวย
โอ้ยเขาก็ว่าแล้วเขาก็ฉลาดเนาะ
เออกินเป็นไก่เคีย
เขาบอกว่าถ้าบ้านด้านหน้าคุณแม่นะถ้าจะกินอ่าซุปเปอร์เท้าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปซ่าเอาผัวเขา
เออ
เอ้
เออ
นั่นแหละ
าอันนี้ก็ว่าไป
ก็กลัวได้เอาผัวเขาก็ไม่กิน
เออเขาว่าบ่ให้กินได้เท้ามันน่ะ
ไม่ให้กินนะคะ
กินกินอ่ะไตมันก็บอกว่าปึกหนา
ปึกหนา
ปึกนะ
อ่า ก็เหมือนกัน
เออ
เขาเรียกว่ากินตับจังไหล กินไตจังลืม
ตับยังกินได้แต่ว่าห้ามกินไต
เออ
อืม
แต่ไตมันอร่อยสุดแล้วนะ มีมีอยู่เม็ดเดียวนะ
แต่ว่าบ้านเราให้ให้กินตับเนาะบ้านเราเนาะให้เด็กน้อยกินตับบ้านเราน่ะ
ใช่ให้กินตับให้เด็กน้อยกินตับลูกสาวลากินตับไปเลย
นี่
อืม
อืม ไก่กำลังพอดีเลยนะครับ ไก่พ่อพ่อออฟเออพ่อพ่อแม่ออฟแม่ออฟ
ไก่รุ่นไก่รุ่นไก่รุ่นอร่อยนะไก่
เออไก่รุ่นนะครับผม ไก่ไม่ไม่แก่
ไก่เอ่อ
ใช่ไก่รุ่น
ไก่บ้านนี่มันอร่อย ไก่เลี้ยงเนี่ยมันไม่อร่อย
ไก่นม อ๋อ
เขาว่าไก่แก่ก็ต้องแม่ปลาช่อนเนาะ
แม่ปลาช่อนโอ้
เออไก่แก่แม่ปลาช่อน
แม่ออกนี่นะสำนวน
อะไรมันอะไร
บาท
อัน
โอ
คมเหลือเกิ้น
นี้ก็
ของดีมัน
เครื่องในครับผม
สมบัติสำนวน นี
เรียบร้อยอิสระได้ไหม
่
ได้แล้วครับผม
หรือว่าขาดกว่านี้อีก
แค่นี้พอแล้วครับ
โอ
โอ้นี่
้
ใส่ไปในตะกะ
มายันไส้เลยอ่ะ นี่นี่นี่
อือหือ
ไอตัวนี้จะเป็นตัวอร่อย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ มา
กึน
ถ้าภาษาที่บ้านเขาเรียกหมักแก้ว
ไข่หลัง
หมักแก้ว
เออหมักแก้ว
มาไข่หลังบ้านแม่
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละหมักไข่หลังนั่นแหละเออ
อ๋อไข่หลังบอก
อันเนี้ยอร่อย
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่กึนแล้วทางนั้น
ตัวหนึ่งมันจะมีแค่เม็ดเดียว
คล้ายๆตับ ใช่
เออ
ไข่ที่หลังมัน
เออก็ส่วนมากเรารักใครเราจะให้คนนั้นกินนะครับ
ใช่ โอ้โห แม่คำสายจนนอนถ่ายคลิป
ฮะโอ้โห รอกินนะคะแม่คำใสนะคะ
สุดแสนสบายนะคะ
สุขแสนสบาย
อือหือ
โอ้โหสบายแล้ว
เชฟของเราก็มานะคะจากเมืองเหนือนะคะ FC
ดูไปแล้วก็เพลินนะคะ เพลินเพลินแบบว่า
ว้าคักเถอะอิสระ
แบบอ่าทำแบบอ่าสูตรโบราณโบราณนะคะ
สุดยอด
เมืองแป้เหรอ
แต่พ่อแม่เราให้กิน
เมืองน่านเมืองน่าน
เมืองน่านเมืองน่าน
ก็อร่อยไหนพ่อแม่เราทำแบบนี้แหละ
พริกก็พริกน่านนะคะ
เมืองน่าน
พริกเมืองแป้
อร่อยอร่อย
พริกเมืองแป้
บอพริกเมืองแพร่
พริกแป้
เมืองแป้แห่ระเบิดเมืองน่านข้าวหลามแจ้ง
โอ้โห สุดยอดเลย
แม่นปะ
เอาก็
อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วค่ะ
เมือง
มี
ตอนนี้
แป้แห่ระเบิดเมืองน่าน
ข้าวหลามแจ้ง
ข้าวหลามแจ้ง
อือหื
แปลว่าอย่างวะ
อ
ไอเราคนเมืองน่านเรายังไม่รู้เรื่อง
นี่ค่ะข้าวหลามแจ้งคือหลอดไฟ
โอ้
อ๋อ
เอ้
ถึงบางอ้อ
ย
เออ
เลยนะคะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวเราจะรอชิมนะคะ
คนที่ไหนวะเนี่ยรู้
เดี๋ยวเราจะรอชิมนะคะ
รู้มากกว่าคนบ้านเดียวเราอีก
คนกาลสินธุ์คนกา
นี่นะคะสำหรับคลิปนะคะ เราก็
อันนี้นะครับอันนี้นะครับ
นี่อิสระก็กำลังทำอาหารนะคะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะขอบคุณ
นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้
อันนี้
กองเชียร์นะคะก็
นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
อันนี้ตัว อัน
เชียร์
นะคะก็ขอ
นี้ตัวสำคัญนะครับ อันนี้ตัวสำคัญ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้